สวัสดีครับ หลายคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าคนอินเดียจนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างที่คิด ภาพจำของคนส่วนใหญ่ต่ออินเดียมักผูกกับความยากจน ถนนแออัดหรือหมู่บ้านที่ยังล้าหลัง แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกกว่านั้น จะเห็นว่าอินเดียคือหนึ่งในประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในโลก และมีชนชั้นกลางกับคนรวยจำนวนมากที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างชัดเจน ในวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกแนวคิดเรื่องเงินของคนอินเดีย และไปค้นหาความลับว่าพวกเขาทำอย่างไรถึงสร้างความมั่งคั่งได้อย่างน่าทึ่ง ก่อนที่เราจะไปฟังกัน กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ประวัติความเป็นมาและพื้นฐานเศรษฐกิจของอินเดีย อินเดียมีอารยธรรมเก่าแก่กว่า ห้าพัน ปี และเคยเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกก่อนยุคอาณานิคม หลังจากที่พวกเขาตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปีสุสานฮี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โครงสร้างทางเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไปมาก แถมยังมีการวางรากฐานด้านภาษาอังกฤษและระบบกฎหมายแบบตะวันตก ทำให้คนอินเดียสามารถเชื่อมต่อกับเศรษฐกิจโลกได้ง่ายขึ้น หลังจากที่ประกาศเอกราช อินเดียใช้ระบบเศรษฐกิจแบบปิดอยู่หลายสิบปี ก่อนจะเปิดเสรีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ทำให้บริษัทไอทีการส่งออกและมีการลงทุนจากต่างชาติ ทำให้เติบโตอย่างรวดเร็ว วัฒนธรรมและทัศนคติเรื่องเงินของคนอินเดีย เงินคือเครื่องมือสร้างเกียรติและความมั่นคง คนอินเดียมองว่าการมีเงินไม่ใช่แค่เพื่อใช้จ่าย แต่เพื่อสร้างเกียรติให้กับครอบครัว และรักษาหน้าตาทางสังคม การออมมาก่อนการใช้จ่าย หลายครอบครัวเน้นเก็บเงินเพื่อซื้อทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์ เพราะมองว่ามีมูลค่าและสืบทอดได้ ครอบครัวมาเป็นอันดับต้นๆ การใช้เงินมักคิดถึงคนในครอบครัวทั้งหมด ไม่ใช่แค่ตัวเอง เช่น การส่งเงินให้พ่อแม่ หรือสนับสนุนการศึกษาให้กับญาติพี่น้อง ธุรกิจครอบครัวและการค้าขาย คนอินเดียจำนวนมากเติบโตมากับการเรียนรู้เรื่องการค้าจากคนในครอบครัว จึงมีทักษะเจรจาและบริหารเงินตั้งแต่เด็ก ความรู้ทางการเงินของคนอินเดีย เด็กอินเดียจำนวนมากได้เรียนรู้การบริหารเงินจากประสบการณ์จริง เช่น ช่วยพ่อแม่ขายของในร้าน คนชนชั้นกลางและชนชั้นสูงมักสนใจเรื่องการลงทุนในหุ้น กองทุน ทองคำ และอสังหาริมทรัพย์ ธนาคารและสถาบันการเงินของอินเดียมีบริการสินเชื่อ และบัญชีออมทรัพย์ที่เข้าถึงได้ง่าย ทำให้ประชากรจำนวนมากเข้าสู่ระบบการเงินได้ทั่วถึงกัน แม้จะมีคนจำนวนหนึ่งที่ยังไม่มีบัญชีธนาคาร แต่รัฐบาลก็ผลักดันโครงการดิจิทัลอินเดียเพื่อให้คนเข้าถึงการชำระเงินแบบดิจิทัลมากขึ้น การศึกษา อินเดียมีสถาบันการศึกษาชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการจัดการ เช่น ไอ ไอ ที Indian Institutes of Technology และ ไอ ไอ เอ็ม Indian Institutes of Management ซึ่งผลิตบุคลากรให้กับบริษัทระดับโลก ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ ทำให้บัณฑิตอินเดียทำงานในต่างประเทศได้ง่าย และเป็นเหตุผลที่คนอินเดียจำนวนมากไปทำงานใน Silicon Valley หรือบริษัทเทคระดับโลก ครอบครัวให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมาก บางบ้านยอมกู้เงิน หรือขายทรัพย์สินเพื่อให้ลูกได้เรียนสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวอย่างคนอินเดียที่ทำงานให้กับบริษัทชั้นนำระดับโลกได้แก่ คนที่ หนึ่ง ซุนดาปิชัยทำงานในตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Google และ Alphabet เขาเกิดและเติบโตที่เมืองเชนไนอินเดีย จบการศึกษาจาก ไอ ไอ ที Kharagpur ก่อนจะไปเรียนต่อที่ Stanford และ Wharton เขาเป็นผู้นำที่ผลักดันให้ Google พัฒนา เอ ไอ และเทคโนโลยีใหม่ ๆ คนที่สอง Satya Nadella ทำงานในตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Microsoft เขาเกิดที่ไฮเดราบาด อินเดีย จบวิศวกรรมจาก Manipal Institute of Technology และเรียนต่อที่ University of Wisconsin Milwaukee เขาช่วยพลิกฟื้น Microsoft ด้วยกลยุทธ์ Cloud คนที่ สาม Arvind Krishna ทำงานในตำแหน่ง ซี อี โอ ของ ไอ บี เอ็ม จบปริญญาตรีจาก ไอ ไอ ที Kanpur และปริญญาเอกจาก University of Illinois คนที่ สี่ Shantanu Narayen ทำงานในตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Adobe เกิดที่ไฮเดราบาด จบการศึกษาที่ Osmania University และ University of California, Berkeley เขาช่วยขับเคลื่อน Adobe จากซอฟต์แวร์แบบซื้อขาด สู่โมเดลสมัครสมาชิกออนไลน์ ที่เติบโตอย่างมหาศาล ประชากรและศักยภาพ อินเดียมีประชากรกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน มากที่สุดในโลก แซงหน้าจีนไปแล้ว กว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากรมีอายุต่ำกว่า สามสิบห้า ปี ซึ่งหมายถึงแรงงานหนุ่มสาวมหาศาล เมืองใหญ่เช่นมุมไบ เดลี และเบงกาลูรู เต็มไปด้วยศูนย์กลางเทคโนโลยีและธุรกิจสมัยใหม่ คนอินเดียในต่างแดนเป็นกลุ่มที่มีรายได้สูงและมักส่งเงินกลับประเทศ ทำให้เศรษฐกิจในประเทศหมุนเวียนมากขึ้น ต่อมาเรามาดูว่าคนรวยในอินเดียมีใครกันบ้างและทำอะไร นี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดมาจาก Forbes ยี่สิบห้า ที่จัดอันดับมหาเศรษฐีอินเดีย โดยเราจะนำมาให้คุณดู สาม อันดับครับ คนที่ หนึ่ง มูเคช อัมบานี ประธานและผู้บริหารของ Reliance Industries มีสินทรัพย์ราว หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์ เขาเริ่มต้นจากธุรกิจสิ่งทอของครอบครัว ก่อนขยายเข้าสู่ปิโตรเคมีและการกลั่นน้ำมัน ปัจจุบัน Reliance เป็นหนึ่งในบริษัทเอกชนใหญ่ที่สุดของอินเดีย ครอบคลุมตั้งแต่การผลิตน้ำมัน การค้าปลีกซูเปอร์มาร์เก็ต ไปจนถึงเครือข่ายโทรคมนาคม Jio ซึ่งเป็นผู้ให้บริการมือถือใหญ่ที่สุดในอินเดีย ยังมีการลงทุนในสื่อบันเทิงและธุรกิจอีคอมเมิร์ซ คนที่สอง เกาตามอดานี ผู้ก่อตั้งกลุ่มอดานีรั้งอันดับที่ สอง ในอินเดียด้วยสินทรัพย์ประมาณ หกสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ อดานีกรุ๊ปเริ่มจากการนำเข้าและส่งออกสินค้า ต่อมาเติบโตเป็นกลุ่มธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย ดำเนินธุรกิจท่าเรือ สนามบิน พลังงานหมุนเวียน เหมืองถ่านหิน และระบบส่งไฟฟ้า เป็นผู้เล่นสำคัญด้านพลังงานสะอาดในอินเดีย และมีแผนลงทุนมหาศาลในพลังงานแสงอาทิตย์ คนที่ สาม ชิฟนาดา สถาปนิกแห่งวงการไอทีของอินเดีย ผู้ก่อตั้ง เอช ซี แอล Enterprise มีสินทรัพย์ราว สามสิบแปด พันล้านดอลลาร์ ก่อตั้ง เอช ซี แอล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยเริ่มจากการผลิตไมโครคอมพิวเตอร์ในอินเดีย ก่อนขยายสู่การให้บริการด้านไอทีระดับโลก ปัจจุบัน เอช ซี แอล Technologies เป็นหนึ่งในบริษัทไอทีใหญ่ที่สุดของอินเดีย ให้บริการ Outsourcing Cloud Computing Cyber Security และ เอ ไอ แก่ลูกค้าทั่วโลก นาดายังมีบทบาทในงานการกุศลด้านการศึกษาและเทคโนโลยี สรุปทำไมคนอินเดียถึงรวย หนึ่ง. วัฒนธรรมเน้นการศึกษา ครอบครัวอินเดียให้ความสำคัญกับการเรียน โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม เทคโนโลยี และการจัดการ เด็กจำนวนมากเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เล็ก ทำให้สามารถทำงานกับต่างประเทศได้ง่าย สอง. มีทักษะธุรกิจติดตัวจากครอบครัว คนจำนวนมากเติบโตมากับธุรกิจครอบครัว ได้เรียนรู้การค้าขายและการบริหารเงินตั้งแต่เด็ก เน้นการออมและลงทุนในสินทรัพย์ที่รักษามูลค่า เช่น ทองคำและอสังหาริมทรัพย์ สาม. เครือข่ายคนอินเดียมีทั่วโลก มีชุมชนคนอินเดียในประเทศที่พัฒนาแล้วมากมาย ทั้งในสหรัฐ อังกฤษ แคนาดา และตะวันออกกลาง เครือข่ายเหล่านี้ช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจ การลงทุน และการส่งเงินกลับประเทศ สี่. โอกาสจากเศรษฐกิจที่เติบโตเร็ว อินเดียเป็นตลาดใหญ่มีประชากรกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน เศรษฐกิจเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคเทคโนโลยี พลังงาน และโครงสร้างพื้นฐาน ห้า. ความสามารถในการปรับตัวและคิดนอกกรอบ คนอินเดียเก่งเรื่องการเจรจา แก้ปัญหาเฉพาะหน้า และมองหาทางลัดที่ถูกกฎหมายเพื่อให้สำเร็จ กล้าลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ และพร้อมเรียนรู้เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็ว คนอินเดียรวยเพราะผสมผสานวัฒนธรรมการศึกษา ทักษะการค้า เครือข่ายระดับโลก การออม การลงทุน และการมองหาโอกาสจากเศรษฐกิจที่กำลังเติบโต อินเดียไม่ใช่ประเทศที่มีแต่ความยากจนอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นประเทศที่ผสมผสานความเก่าแก่ของวัฒนธรรมเข้ากับพลังของคนรุ่นใหม่ ที่มีการศึกษาและทักษะด้านธุรกิจการบริหารเงินและเทคโนโลยี ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังผลักดันให้อินเดียกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของเศรษฐกิจโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
มาดู Comment of the Day กันครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ